ในกาลเมื่อนั้นและเรียกว่าบังเกิดยังคานวิญญาณหากประกอบโดยโสมนัสสะหากมีกลิ่นเป็นอารมณะและนา ในกาลเมื่อใดและได้บริโภคอาหารอันปรากฏเกิดความยินดีมีจิตใจให้นำเอาไปถวายให้เป็นทานแก่ผู้ทรงศีลมีภิกขุสงฆ์เป็นต้น ในกาลเวลานั้นและเรียกว่าบังเกิดยังชิวหาวิญญาณประกอบดวงดวกับโดยโสมนัสสา ในกาลเวลาใดดังอันนาและได้นอนบนที่นอนอันสุขสบายแล้วเมจิตใจกุดขณินยินดีมักไข่หือถวายทานแก่ผู้ทรงศีลมีภิกขุสงฆ์เป็นต้น หรือว่าจังไข่เหอเป็นตานแก่ผู้ที่มีกุณตั้งหลายมีปิตามารดาครูอุปัชฌายะอาจารย์ดังนี้เป็นต้นดังอัน เวลานั้นแลเรียกว่าเกิดกายวิญญาณอันประกอบด้วยโสมนัสสา ในกาลเวลานึกขึ้นมาถึงสิ่งที่ตาได้หันแล้วเกิดความยินดีใครกระทำยังของฝูงนั้นแล เพื่อให้เป็นประโยชนะแก่ตนตัวเป็นประโยชนะแก่ผู้อื่นเหมือนดังว่าจะใครถวายสิ่งนั้นแก่ท่านผู้ทรงศีลมีภิกขุเป็นต้น หรือว่าผู้มีพระคุณตั้งหลายมีปิตามารดาเป็นต้นในเวลานั้นและเรียกว่าบังเกิดมโนวิญญาณอันประกอบไปโดยโสมนัสสะดังนี้แล กันว่าในเวลาที่ตาหันหูได้ยินเสียงดังได้สูบกินลิ้นได้จิ้มรสอันหวานและเกมกายได้ถูกต้องใจได้กึดคะเนงใครกระทำยังสิ่งฝูงใดดังอัน เพื่อเออบังเกิดเป็นประโยชนะแก่ตนตัวและผู้อื่นนาอันโดยมีจิตใจอันวางเฉยเรียกว่าประกอบไปโดยอุเบกขา กันว่ารู้ว่ามีการยินดีและเฉยตำกลางกุศลนั้นเกิดขึ้นมาโดยความรู้ของตนเองเดียว ก็เรียกว่าเป็นอสังขาริกะแลนา การว่าเกิดขึ้นโดยมีผู้มาจักจวนเป็นสสังขาริกะแล การว่าบ่เกี่ยวข้องกับโดยญาณหากเกิดขึ้นมาเองเดียวก็เป็นอสังขาริกา เกิดนามีโดยผู้มีผู้มาจักจวนก็เป็นสสังขาริกะแล การบ่เกี่ยวข้องกับโดยญาณหากเกิดขึ้นมาคนเดียวก็เป็นอสังขาริกา เกิดขึ้นโดยมีผู้มาจากจวนก็เป็นสสังขาริกะจะแลนา ก็มาได้ตามใจความว่าการรู้สึกดีใจและวางเฉยดังอันต่อบุญกุศลที่เป็นจานกามวจลา อันมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอันเป็นอารมณะนั้นแลจึงได้ชื่อว่ากามวจลาวิปากะแล ส่วนอันว่ารูปาวจลาวิปากานั้นได้แก่ผลแห่งรูปาวจลากุศล อารูปาวจลาวิปากานั้นได้แก่ผลแห่งอรูปาวจรกุศล อกุศลวิปากานั้นได้แก่ผลแห่งอกุศลคือว่าการรู้สึกต่างตาหูดังลิ้นอันประกอบไปโดยอุเบกขา การรู้ต่างกายอันประกอบไปโดยทุกข์การรู้สึกต่างใจอันประกอบไปโดยอุเบกขา รวมมาใจความว่าอกุศลที่อกุศลวิบากแล ได้แก่การรู้สึกต่างตาหูลิ้นดังกายใจอันเป็นตุกพ้องเป็นอุเบกขาพ้อง อภยากตาวิปากานั้นหากมาได้แก่มโนธาตุอันนั้นคือว่าหัวใจที่บ่ใจกุศลบ่ใจอกุศล และบ่ใจภละแห่งอกุศลและอกุศล เป็นแต่เพียงว่าเป็นอิริยาอันประกอบไปโดยอุเบกขาและกับมโนวิญญาณธาตุอันเป็นแต่เพียงอิริยา อันประกอบไปโดยโสมนัสสะพ้องประกอบไปโดยอุเบกขาพ้องเท่านั้นแล แต่ก็แบ่งออกไปเป็นอสังขลิกะและสสังขลิกะคือว่าหากเกิดขึ้นมาคนเดียวอันเกิดขึ้นโดยมีผู้มาจักจวนเหมือนดังกุศลและนา อกุศลนาดังนี้ก็มีและภละในภูมิตั้งสามนั้นคือว่ากามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิ อันเรียกว่ากามาวจรวิบากรูปาวจรวิบากอรูปาวจรวิบากดังที่ได้สำแดงมาแล้วนี้แล เรียกว่าธรรมที่กรรมหากถือมันและเรียกว่าธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งการถือมัน บ่ใจแต่วิบากตั้งสามเท่านั้นและรูปมาคือว่ากรรมหากตกแต่งขึ้นมาตั้งมวลก็เรียกว่าธรรมอันกรรมหากถือมัน และธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งการถือมันจะแลนา กรรมว่าธรรมอันนากรรมหากบ่ถือมันแต่เป็นที่ตั้งแห่งการถือมันนั้นได้แก่ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศล อันประกอบกรรมโดยอาสวะคือว่าเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อันเป็นกามาวจระรูปาวจระอรูปาวจระภการหนึ่ง ได้แก่ธรรมที่บ่ใจกุศลและอกุศลบ่ใจผลแห่งกรรมประการหนึ่ง ได้แก่รูปที่บ่ใจกรรมหากมาตกแต่งเป็นไปและเป็นขึ้นมาประการหนึ่ง เมื่อกล่าวโดยย่อก็ได้แก่กุศลและอกุศลภูมิตั้งสามประเภทหนึ่ง ได้แก่อิริยาอัพยากตะภูมิตั้งสามประเภทหนึ่ง ได้แก่รูปที่กรรมบ่ได้ตกแต่งประการหนึ่ง กรรมว่าที่กรรมบ่ถือมันและบ่เป็นที่ตั้งแห่งการถือมันได้แก่มรรคผลอันเป็นอปริยาปณะและอสังขตาธาตุ เกิดมาได้แก่มรรคสีผลสีนิพพานหนึ่งมรรคผลและนิพพานตั้งสามประเภทนี้นา เรียกว่าธรรมที่กรรมบ่ถือมันและบ่เป็นที่ตั้งแห่งการถือมัน เพราะว่าบ่ใจผลแห่งกุศลกรรมและอกุศลกรรมบ่เป็นเหตุให้บังเกิดยังอุปาทานการถือมันแล ตามดังที่ได้สำแดงมาตั้งแต่เก้าถึงปลายก็บอกกล่าวจี้ฮือหันในกรรมที่ว่าโดยธรรมสามประการ คือว่าธรรมอันที่เป็นผลแห่งกรรมหนึ่ง ที่เป็นเหตุแห่งอุปาทานะหนึ่ง ที่บ่ใจเป็นผลแห่งกรรมและบ่เป็นเหตุแห่งงาฮือบังเกิดอุปาทานะหนึ่ง แต่มาเล็งดูกรรมก็หากเป็นที่เข้าใจยากนักดีลีแล ก็เพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าว่าตั้งในพระหฤทัยที่หมายว่าจักสำแดงให้อ่อนละเอียดสุขุมาน สมดังที่เป็นพระอภิธรรมมาดังอันกันว่าสปัญโยพระพุทธเจ้าแห่งเราบ่ทงสำแดงให้เลิกแลบละเอียดสุขุมาน เหมือนดังที่ได้สำแดงมาแล้วนี้ก็บ่เรียกว่าเป็นพระอภิธรรมได้แล ก็จักเรียกว่าเป็นพระสูตรไปเสียแล้วและแล้วก็ขอหื้อต้านตั้งหลายผู้ที่สดับรับฟังมา จงได้ท่องจำเอาไว้ตั้งแต่ต้นถึงปลายโดยย่อว่าอุปาตินุปาตานิยธรรมา อันหากมาแปลเป็นธรรมออกไปนั้นคือว่าธรรมอันกรรมหากถือเอาแล้วแล เป็นที่ตั้งแห่งการถือมันนั้นได้แก่ผลแห่งกรรมอันนาผลได้แก่ผลแห่งกรรมกับรูปและนา อนุปาตินานุปาตานิยธรรมาอันแปลว่าธรรมที่กรรมบ่ถือมันแต่เป็นเหตุและเป็นที่ตั้งแห่งการถือมันนั้นนา ได้แก่กุศลและอกุศลอัพยากตะกับรูปและนา อนุปาตินานุปาตานิยธรรมานั้นอันแปลเป็นว่าธรรมที่กรรมบ่ถือมันและบ่เป็นที่ตั้งแห่งการถือมันนั้นนา ก็มาได้แก่มรรคสีผลสีและนิพพานหนึ่งดังที่ได้สำแดงมาแล้วนี้แล เมื่อทงจำดังนี้แล้วก็จังบังเกิดความผ่องแผ้วดีใจในกาลเมื่อภิกขุสังฆเจ้าทั้งหลาย หากสูตรพระอภิธรรมติกาหรือว่าในเมื่อเวลาเราสูตรด้วยตนเองเมื่อบังเกิดความผ่องแผ้วดีใจแล้วดังอัน ก็เรียกว่าได้รับผลแห่งกามวจรกุศล อันเรียกว่ากามวจรวิบากอันบังเกิดจากตังหูหากมีเสียงเป็นอลมณะและนา แล้วก็จังบังเกิดยังกุศลอันอื่นต่อไปในจาตินี้และจาติอันจักมาไปนาแล ก็อุปมาเหมือนดังแม่ลุงข้าวตั้งห้าร้อยตัวที่มาเลื่อมใสโดยการได้ยินเสียงแล สูตรมนต์แห่งภิกขุเจ้าตั้งหลายได้สูตรยังพระอภิธรรมมากันว่าจุติตายจากจาติอันเป็นคุ้งข่าวแล้วก็ได้เอาตนและวิญญาณไปเกิดในฟากฟ้าเมืองสวรรคเทวโลก ได้เสวยยังติปาสัมปติอยู่ทลาบต่อเต้าถึงกาลาอันเมินนานกันว่าจุติกลากลาจากจันฟ้าสวรรค์นั้นแล้วดังอัน ก็ได้นำเอาตนและวิญญาณลงมาเกิดในมนุษย์โลกเมืองคนก็ได้เอาตนออกบวชในพุทธศาสนา ก็ได้ร่ำเรียนยังพระอภิธรรมมาทลาบต่อเต้าได้สามเดือนแล้วก็ได้ถึงพระอรหัตตผลในวันมหาปวารณาก็มีดังกล่าวมานี้แล โดยเหตุดังอันเมื่อท่านตั้งหลายได้ฟังและได้ทงจำไว้คือมันเข้าใจยังแม่บททวนสีอันมีมาในพระอภิธรรมาสังกินีดังได้สำแดงมาแล้วนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นประโยชนะแก่กุลบุตรและกุลธิตาท่านตั้งหลายโดยการรู้และปฏิบัติต่อไปเมื่อนา ถึงแม้นว่าจำได้เพียงแต่สามกรรมคือว่าอุปาทินุปาทานิยธรรมา อนุปาทินุปาทานิยธรรมาและอนุปาทินุปาทานิยธรรมาธรรมาดังนี้ พร้อมโดยกำแปลและกำปริยายแล้วก็จักกระทำหือจิตใจผ่องแผ้วหมดใสเป็นกามวจรกุศลวิบากในปัจจุบันนาแล ก็จักเป็นคันไดแก้วอันประเสริฐหือได้ไต่ถึงไปสู่จันฟ้าสวรรค์คเทวโลกและนิพพานในกาลอนาคตาในปัจจุบันกาลและอนาคตกาลอันจักมีไปนาบ่ญาจะแลนา นิทิตาขิยาสังวันนาวิเศษจายังห้องเหตุพระอภิธรรมาสังกินีผูกทวนสีก็บังกม สมเลสเด็จ